เนี่ยคือข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ววันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะผมยุ่งมากผมทำงานเยอะผมอยู่แกรมมี่กับทั้งวันผมก็ไม่ได้คุยทางคุณบ๊วยเองก็พยายามจะโทรมาผมเห็นแต่ผมก็รับไม่ได้ผมอยู่ในที่ประชุมแล้วผมคิดว่าผมยังไม่อยากคุยอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ให้ผมเห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนซึ่งผมเห็นแล้ว นะฮะผมไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันจะ ทุกคนก็ต้อง มีมุมของตัวเอง ตัวน้องเองก็มีมุมของน้องซึ่งเราก็จะละเมิดสิทธิ์ของน้องไม่ได้ น้องบอกว่าอยากจะคืนเงินตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนเขาบอกคืนไม่ได้รับไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเงินตรงนี้ถ้าคุณคิดว่ามันเกินมาเกินไปคุณจะเอาคืน นะฮะ ก็สามารถเอาได้ หรือถ้าจะไม่เอาคืน ก็ต้องยกเลิกการเซ็นสัญญาเราต้องเปรียบเทียบเป็นราคาใหม่ เพราะตอนนี้เราขายน้องเนี่ยไม่ใช่ 40,000 บาท นะเราขายน้องไม่ได้ 40,000 บาท ขอให้เป็นอัตราปกติ นะฮะแล้วส่วนสัญญาฉบับนี้เป็นสัญญา ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันก็อย่างเงี้ยประมาณนี้ มันก็สัญญาประมาณนี้ นะฮะ ก็ไม่อยากให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะฉะนั้นน่ะ นะครับแล้วก็ส่วน สร้างบ้าน ที่ต่างจังหวัด โดยตั๊ก กรกนกอะไรนั่นน่ะผมก็ถามเขาว่าจะเอาหรือไม่เอา น้องบอกว่าไม่เอา น้องไม่อยาก ได้เงินจากวิธีแบบนี้แล้ว แล้วน้องก็รู้สึกว่าน้องสงสารทุกคนที่ต้องไป คืนทองมันเศร้าใจ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับแต่ผมก็บอกว่าวันที่27น้องต้องมาพูดด้วยตัวเองเพราะอันนี้เป็นเรื่อง เกิดขึ้นกับตัวน้องกับตัวบุคคลที่เขาให้ ไม่เกี่ยวกับผม ถ้าน้องจะเอา เราก็จะจับ คุณตั๊กเรียกคุณตั๊กมาเซ็นสัญญา เพราะบริษัทเราทำงานเราชอบเซ็นสัญญาให้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่เอาก็เป่าประกาศไปเลยว่าฉันไม่เอาจบ เพราะถ้าเอาเดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายเป็นคอนเทนต์อีกเป็นคนดีทำบุญอีกอันนู่นนี่นั่น และอย่างหนึ่งเงินที่ ทุกคนเกิดจากเงินที่ได้มาเพราะความทุกข์ของทุกคนน่ะผมก็ไม่แนะนำให้เอา นะ เงินที่ได้มาจากความทุกข์ทรมานของคนอื่นเศร้าโศกเสียใจเห็นมายืนรอกันตากแดดตั้งแต่เช้าจดเย็นต้องมาโยนต้องมาเหวี่ยงของทิ้งอเนจอนาถลำบากบางคนบอกว่าที่บ้านไม่มีอะไรจะกิน นู่นนี่นั่น อย่าไปเอาเลย สำหรับผมนะแต่ให้น้องตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือเรื่องของทอง นะฮะส่วนเรื่องของ ทาง ไลฟ์กับกังนำอ่ะ อยากให้ทางกังนำคุยกับทางคุณอูผู้แทนเท่านั้น ผู้แทนเท่านั้น พรุ่งนี้รายการโหนกระแสจะเชิญน้องแต่ผมกำลังเคลียร์คิวให้เดี๋ยวลงแล้วผมจะไปเคลียร์คิวให้นะครับว่าได้ไหมเพราะน้องจะติดเรียนหรือเปล่าแต่ถ้าติดเรียนยังไงเราเอาเรื่องเรียนสำคัญกว่า ออกโหนกระแสพรุ่งนี้ครับก็เชิญมาเมื่อกี้นี้หนุ่มกรรชัยเป็นคนโทรมาเข้ามาที่มือถือผม ผมหวังว่าทางกังนำทางคุณเฟิร์นและคุณบ๊วยคงเข้าใจนะเพราะว่าหนึ่งคือกล่าวอ้างว่าคุยกับผมแล้ว ในขณะที่ไม่ได้คุย อันนี้ผมเดือดร้อนแล้วผมก็ไม่อยากให้ทำอย่างนี้กับเด็ก อย่างที่สองเวลาจ่ายเงินถ้าจะเซ็นสัญญาก็เซ็นเลย อย่ามาเซ็นแบบอย่างเงี้ย ดึกดึกดื่นดื่นแล้วมันดูแปลกๆอย่างที่สามจะเอายังไงก็เอาให้ชัดเจน นะฮะต้องมีข้อความมาชัดเจนกับน้อง นะครับ เร็วๆส่งฟรีนะครับวันนี้ ส่งฟรีนะครับทุกคนช่วยกันนิดนึงนะครับปลายทางก็ได้ I love TikTok I love TikTok นะครับ อย่างสุดท้ายผมสงสัยว่าสัญญาทำไมเริ่มต้นวันที่16กันยาทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักกัน นะครับอย่างต่อไป ยังได้สิทธิ์ในการใช้น้องอยู่ นะครับยังได้สิทธิ์ในการใช้น้องอยู่ ถ้าอยากจะใช้ก็ขอปรับให้เป็นราคาปกติที่เราขายอยู่ณปัจจุบัน ที่เราขายให้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ใช้ราคาดั้งเดิม นะฮะ แล้วขอสงวนสิทธิ์ไม่ติดต่อน้องโดยตรง นะฮะให้ติดต่อตามคอนแทค ทุกคน ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ขออนุญาตติดต่อ แผนกนะครับ ทุกคนกันแดดคนละชุดแล้ว คนละชุดคนละชุดคนละชุดเอาอย่างนี้น้ำพริกนี้น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกนะครับน้ำพริกปลาแดงปลาทูเปียก นะครับคนละ2กระป๋องส่งฟรีครับไปอร่อยมาก88 บาท ทุกคนมีน้อยมากมีอยู่300กระปุกเอาให้หมดเลยครับเอาให้ขึ้นโซเอาให้ผมหน่อยได้ปะ ก็เลยทำให้ผมต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือผมจะต้องเซ็นสัญญากับน้อง หรือผมจะต้องเซ็นสัญญากับน้องมันจะได้ สิ้นสุด มันจะได้ไม่ต้องมาระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดผมเซ็นสัญญาเนี่ยในข้อสัญญามันจะบอกว่าไม่ว่าการกระทำใดๆหลังจากนี้ไม่ว่ากระทำกับใครมันจะถือเป็นโมฆะไปหมด เพราะว่ามันเป็นการเซ็นซ้อนสัญญา แต่โชคดีที่อันนี้หนังสือสัญญามันเป็นวันที่16นะ มันเป็นวันที่16เพราะถ้าไม่จดปลายปากกาซะหน่อยมันก็จะกลายเป็นปัญหาแบบนี้ล่ำไป ผมก็ หวังว่าคงจะไม่โกรธกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากให้ไปตามระบบมากกว่า ทุกคนไปเอาน้ำพริกกันก่อน อยากให้ไปตามระบบ ไปตามระบบมีอายุ6เดือนนะมีอย.ด้วย ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องขออนุญาตคุยกันนิดหน่อยคุยกันนิดหน่อยว่าจะเป็นยังไงดี คุยกันนิดหน่อยว่าจะเป็นยังไงดีนะครับ ถ้าไม่เซ็นแล้วกลับกลายเป็นปัญหาแบบนี้มีคนเอาอะไรไปให้เซ็นดึกๆดื่นๆแล้วไม่ชัดเจนแล้วงง ทำงาน20จ่าย21เซ็นหลังเที่ยงคืนวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย25ใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ เซ็นสัญญา25สัญญา ระบุเริ่มต้น16กันยา ทักกันครั้งแรกวันที่18ไปทำงานวันที่20ให้เงิน21เซ็นสัญญาวันที่25หลังเที่ยงคืนถือว่า25ตอนเกือบตีหนึ่ง มันก็ดูแปลกๆมันก็ดูแปลกๆถ้าเป็นผมผมก็ต้องแปลกๆถ้าน้องเข้าใจไม่ต้องเอาชื่อผมไปอ้างหรอกน้องก็คงเซ็นตั้งแต่วันที่21แล้วล่ะ จัดการไปก็จบไปแล้ว นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครต้องลำบากใจใคร แล้วก็ตัวผมเองก็259กระปุกเดียวนะครับทุกคนไปชำระให้หน่อยเร็ว มันจะได้ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณคุณฝ้าย คุณฝ้ายที่จองเอาไว้ 3-4 ครั้งติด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 กันตอนนี้คุณฝ้ายโอเคละ ย้ายไปเดือนตุลาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ เพื่อไม่ให้น้องช้ำและน้องจะได้ไปเรียน weekend ก็จะได้ มาไลฟ์ช่วงปกติก็ไม่ต้องไลฟ์ ทุกคนอุดหนุนหน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอน้ำพริกคนละกระปุกนะไปทำบุญก็ได้ ส่วนเจนนี่เนี่ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะขอเขาขยับนิดนึง หมายถึงว่ามันมีวันติดกัน2วันก็ขอเป็นวันนี้เราเว้นสัก5วัน เพื่อให้น้องไม่ช้ำแล้วตัวเจนนี่เองก็อาจจะขายดี มากขึ้น นะขายดีมากขึ้น นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ติดต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมดูให้ถ้ามาได้ผมก็จะทำงานให้เต็มความสามารถนะครับ เรื่องมีแค่นี้เอง เรื่องมีแค่นี้เอง อย่าโกรธอย่าว่ากันนะ อย่าโกรธอย่าว่ากัน ห้ามโกรธห้ามว่ากัน ต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง ต่างคนต่างมีเหตุและผล ต่างคนต่างมีหลักฐาน แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่ไปแสดงอะไรที่มันดูแบบอย่าไปขู่เด็กอะแค่นั้นแหละ ถ้าขู่เด็กอะเดี๋ยวมันก็จะเหมือนร้านทองอะนะ ไปขู่เขาไปขู่พี่หนุ่มไปขู่สตางค์ขู่คนนู้นขู่คนนี้จะฟ้องอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะมันก็จะถูกขุดออกมาแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวสุดท้ายสินค้าก็จะขายไม่ออก ก็เลิกขู่ถ้าขู่แล้วก็เลิกขู่นะครับ ถ้าขู่แล้วก็เลิกขู่นะ เลิกขู่ เพราะว่าตามหลักฐานหลักการมันก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว จะไปบังคับให้เซ็นยามวิกาลแล้วก็มีคนดูแลแล้วก็ไม่ให้คนดูแลดูก่อน ผมไม่ได้อ่านก่อน ผู้ช่วยผมก็ไม่ได้อ่านก่อน มันเป็นไปได้ยังไง จะให้เด็กไปยัดเยียดเซ็นกันเอง แล้วไปกล่าวอ้างชื่อผมว่าคุยกับผมแล้วให้เซ็นอ่ะอันนี้มันไม่ได้จริงๆอันนี้มันไม่ได้มันผิดอันนี้ผิด อันนี้ผิด ต้องพูดเลยว่าผิด อันนี้ผิด อันนี้ผิด อ้างสิทธิ์คนอื่น โดยไม่ได้สิทธิ์นะฮะอันนี้ผิด อันนี้ผิดจริง ๆ ต้องยอมรับ แล้วขั้นตอนในการจัดการเรื่อง